สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกฤตพร พรไพศาลสกุล กุมารแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลนวเวชค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้รู้จักกับวัคซีนพื้นฐานไปแล้ว 3 ตัวนะคะ ก็คือ BCG ไวรัสตับอักเสบ B แล้วก็คอตีบไอกรนบาดทะยักค่ะ สำหรับวัคซีนโปลิโอนะคะ เชื้อไวรัสโปลิโอเนี่ยเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคทางระบบประสาท โดยเฉพาะในไขสันหลังค่ะ จะทำให้มีอาการกล้ามเนื้ออักเสบ กล้ามเนื้อลีบ แขนขาลีบ มีความพิการของแขนขาได้ค่ะ ก็วัคซีนโปลิโอเนี่ยมีได้ทั้งชนิดแบบหยอดแล้วก็แบบฉีดนะคะ ซึ่งการให้วัคซีนเนี่ยก็จะให้ควบคู่ไปกันกับวัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักเลยค่ะ ก็คือให้ที่ช่วงอายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน แล้วก็จะมีการกระตุ้นที่อายุ 1 ขวบครึ่งและ 4 ขวบค่ะ สำหรับวัคซีนโรต้านะคะ ไวรัสโรต้าเนี่ยเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคท้องร่วงนะคะ ลักษณะอาการเนี่ยคือจะมีไข้ มีอาการอาเจียนได้ แล้วก็มีอาการถ่ายเหลวเยอะได้ บางคนที่อาการรุนแรงมากเนี่ยอาจจะทำให้มีภาวะขาดน้ำได้ค่ะ วัคซีนที่ให้นะคะ เราหวังผลเพื่อลดความรุนแรงของโรคค่ะ วิธีการให้เนี่ยก็คือเป็นแบบหยอดนะคะ ให้ 2 หรือ 3 ครั้งแล้วแต่ชนิดของวัคซีนค่ะ ครั้งแรกที่หยอดนะคะ ควรจะให้ในช่วงอายุ 6-15 สัปดาห์ค่ะวัคซีนตัวถัดไปคือวัคซีนฮิปนะคะ ถ้าพูดถึงเชื้อแบคทีเรียฮิปแล้วเนี่ย เราจะพูดถึง 3 กลุ่มโรคสำคัญค่ะ ก็คือก่อให้เกิดติดเชื้อในกระแสเลือด เยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือว่าปอดอักเสบค่ะ ซึ่งวัคซีนเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ดีทีเดียวค่ะ ประสิทธิภาพสูง การให้ก็คือให้ควบคู่กันกับวัคซีนคอตีบไอกรนบาดทะยักเช่นเดียวกันค่ะ ให้ที่อายุ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน แล้วก็จะมีการกระตุ้นที่อายุ 1 ขวบครึ่งค่ะสำหรับโรคหัดเนี่ยลักษณะอาการก็คือจะมีไข้ตาแดง มีไอ มีน้ำมูกได้ค่ะ แล้วก็จะมีผื่นขึ้นโดยที่ลักษณะผื่นเนี่ยจะขึ้นจากศีรษะลงไปที่ปลายเท้านะคะ หลังจากหายแล้วเนี่ยผื่นอาจจะทิ้งเป็นรอยคล้ำๆไว้ได้ค่ะ โรคหัดเยอรมันก็คือจะมีไข้ มีผื่นแดงตามตัวได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับโรคคางทูมเนี่ยก็คือจะมีไข้ มีต่อมน้ำลายอักเสบ แล้วก็จะทำให้มีภาวะแทรกซ้อนได้ก็คืออาจจะทำให้มีอัณฑะอักเสบได้ค่ะในเด็กผู้ชายซึ่งวัคซีนหัดหัดเยอรมันคางทูมค่ะ จะให้ที่ช่วงอายุ 9-12 เดือนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นไวรัสไข้สมองอักเสบ JE ค่ะ ซึ่งไวรัสตัวนี้ค่ะ จะติดต่อผ่านทางพาหะก็คือยุงรำคาญนะคะ ซึ่งลักษณะอาการเนี่ยก็คือจะทำให้มีสมองอักเสบ มีลักษณะอาการเป็นไข้ซึมชักได้ค่ะ ซึ่งวัคซีนเนี่ยก็สามารถให้ได้ตั้งแต่ 9-12 เดือนค่ะ สำหรับการดูแลหลังจากการฉีดวัคซีนนะคะ ในวัคซีนทุกๆตัวเนี่ยผลข้างเคียงอาจจะมีโอกาสเกิดไข้ได้นะคะ ถ้าในเด็กคนไหนที่มีไข้นะคะ ก็แนะนำให้วัดไข้ดูก่อนค่ะ ถ้าวัดแล้วมีไข้อุณหภูมิร่างกายเกิน 37.8 ให้กินยาลดไข้ได้ค่ะ ควบคู่กันกับการเช็ดตัว แล้วก็อาจจะมีอาการปวดบวมแรงบริเวณที่ฉีดได้นะคะ วิธีการปฐมพยาบาลก็คืออาจจะแค่ประคบเย็น 2-3 วันก็จะดีขึ้นค่ะ นอกจากวัคซีนที่ฉีดให้ลูกน้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือนมแม่ค่ะ เพราะในนมแม่เนี่ยจะมีจุลินทรีย์สุขภาพ อาหารของจุลินทรีย์สุขภาพ หรือที่เรียกว่าซินไบโอติกนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ลูกน้อย ช่วยลดโอกาสการติดเชื้อของทางเดินอาหาร ช่วยลดโอกาสการติดเชื้อของทางเดินหายใจได้ดีทีเดียวค่ะ